อี พี ที่ สิบสาม ข้อกำหนดที่ สิบสอง แบบฟอร์ม F S D D สี่สิบเก้า คำรับรองผู้ได้รับหนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ตรงนี้นะครับเราจะให้ผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ได้กรอกในแบบฟอร์ม F S D D สี่สิบเก้า สำหรับผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเท่านั้นนะครับ ผู้ที่ไม่ผ่านการทดสอบมาตรฐานไม่ต้องกรอกตามแบบฟอร์มนี้ เรามาดูในแบบฟอร์มกันครับคำรับรองผู้ได้รับหนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ตามแบบฟอร์มดูมุมขวาล่างนะครับ รหัส F S D D สี่สิบเก้า มีหน้าเดียวนะครับ วันที่ระบุวันเดือนปีจะทำที่ตรงนี้ให้ระบุศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานอย่างเช่น สมถ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานวิทยาลัยเทคโนโลยีภูเขียวเป็นต้นนะครับ หรือจะระบุเป็นชื่อเต็มก็ได้นะครับ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานวิทยาลัยเทคโนโลยีภูเขียว โลโก้ตรงนี้ให้ใช้โลโก้กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เนื่องจากว่าศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานได้รับอนุญาตให้เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ข้าพเจ้าก็คือระบุชื่อนามสกุลผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เลขที่หนังสือรับรองก็จะมีระบุอยู่แล้วในเอกสารหนังสือรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ผ่านการทดสอบ ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาติสาขาอาชีพ ตัวนี้เป็นสาขาอาชีพใหญ่ อย่างเช่น สาขาอาชีพช่างไฟฟ้าวักอิเล็กทรอนิกส์วักและคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นสาขาอาชีพใหญ่ตรงนี้นะครับ ช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์วักและคอมพิวเตอร์ สาขาตรงนี้ก็คือสาขาที่ผ่านการทดสอบตัวอย่างนะครับ ช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งก็คือสาขาย่อยของสาขาอาชีพนะครับ ก็คือช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นสาขาอาชีพอย่างพนักงานนวดแผนไทย ตรงนี้ก็จะเป็นสาขาอาชีพ ตรงนี้ก็จะเป็นภาคบริการนะครับ ภาคบริการ สาขาอาชีพตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นสาขา พนักงานนวดไทย ระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ สาขาอาชีพแล้วก็สาขาย่อยอะไรนะครับ ผู้จัดทำทะเบียนตามคำสั่งของศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมืองานที่ได้รับอนุญาตจะต้องไปดูใน คุณสมบัติหรือประกาศในราชกิจจานุเบกษาในสาขา ที่จะจัดทำหนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาตินะครับ จะต้องดูว่าอยู่ในกลุ่มสาขาอาชีพอะไรนะครับ ตรงนี้ข้าพเจ้ารับทราบและยินดีปฏิบัติตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าในที่นี้ก็คือ ผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินั่นเองนะครับ เขาจัดสัญญามีทั้งหมดอยู่สิบ หัวข้อนะครับ โดยข้อที่หนึ่ง ปฏิบัติตามมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาติและหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวข้องตลอดเวลาที่ได้รับหนังสือรับรองจากกรมพัฒนาฝีมืองาน เขาจะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาติ และก็หลักเกณฑ์เงื่อนไขที่เกี่ยวข้องตลอดเวลาก็คือจนกว่าจะยุติการใช้หนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาตินะครับ สอง อ้างอิงการรับรองเฉพาะขอบข่ายที่รับเท่านั้น ตรงนี้ใช้อ้างอิงและก็รับรองเฉพาะขอบข่ายที่ได้รับเท่านั้นหมายถึง ทั้งนี้ต้องไปดูในราชกิจจานุเบกษานะครับ ใน รายละเอียดของมาตรฐานฝีมืองาน แห่งชาติในสาขานั้นนะครับ ที่ สาขาอย่างเช่นช่างไฟฟ้าภายในอาคาร พนักงานนวดไทย พนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลคำ ก็ต้องมาดูว่าขอบข่ายในคุณสมบัติ ของรายละเอียดของมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาตินั้น เขาควบคุมไปถึงอะไรก็ต้องไปดูนั้นนะครับ โดยอ้างอิงในราชกิจจานุเบกษานะครับ สาม ไม่ใช้หนังสือรับรองในลักษณะที่จะทำให้กรมพัฒนาฝีมืองานเสื่อมเสีย รวมทั้งไม่แสดงข้อความที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด หรือใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ก็คือไม่ให้ใช้หนังสือรับรองนี้ในลักษณะที่จะทำให้กรมพัฒนาฝีมืองานเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ หรือจะไป รวมทั้งแสดงข้อความที่เกี่ยวข้องที่อาจจะทำให้เข้าใจผิดว่า มีความส่งผลไปยังกรมพัฒนาฝีมืองานนะครับดังนั้นแล้วก็จะเป็นความรับผิดชอบส่วนบุคคลนะครับ ก็คือผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานโดยตรงไม่ผ่าน ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับกรมพัฒนาฝีมืองานนะครับ แต่ว่าก็รับรองโดยกรมพัฒนาฝีมืองาน หรือศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมืองานที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องนะครับ หรือใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ก็คือถ้านำไปรับรองลักษณะที่ทำให้กรมพัฒนาฝีมืองาน หรือศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมืองานที่รับอนุญาต ในการทำให้เข้าใจผิดจะต้องได้รับ การอนุญาตจากหน่วยงานกรมพัฒนาฝีมืองาน หรือศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมืองานที่รับอนุญาตเสียก่อนนะครับ สาม ยุติการอ้างอิงหนังสือรับรองสถานะการรับรองหรือใช้ผลการรับรอง หรือการประชาสัมพันธ์การรับรองตนเองระหว่าง ถูกระงับการใช้หนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ก็คือถ้าอยู่ในช่วงระงับ การใช้หนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน จะ เป็นการยุติการรับรองสถานะต่างๆนะครับ ว่า กรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่ได้รับอนุญาตจะ ยุติการอ้างอิงก็คือไม่ให้การรับรองในช่วงนั้นนะครับถ้าอยู่ในช่วงระงับการใช้หนังสือรับรอง ข้อที่ห้าไม่ใช้หนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ก็คือไม่ใช้หนังสือรับรองไปอ้างอิง ในลักษณะ ผลประโยชน์ที่ทำให้สังคมเข้าใจผิดนะครับ ข้อที่หก เมื่อได้รับข้อร้องเรียนเกี่ยวกับสิทธิเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการดำเนินการ การดำเนินงานจะดำเนินการแก้ไขและป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดซ้ำ ภายใน สิบห้า วันนับจากวันที่ได้รับแจ้ง ถ้ามีการข้อร้องเรียนนะครับว่าผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน แห่งชาติท่านนี้ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ไม่เป็นไปตามมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจะต้อง ดำเนินการแก้ไขและป้องกันปัญหาที่ถูกร้องเรียน ไม่ให้เกิดซ้ำภายใน สิบห้า วันนะครับต้องแก้ปัญหาดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วัน ข้อที่เจ็ด หนังสือรับรองถือว่าเป็นสมบัติของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน หนังสือรับรองที่รับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานให้แก่ผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนี้ เป็นสมบัติของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่ได้รับอนุญาตนะครับเนื่องจากว่าศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่ได้รับอนุญาต จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นผู้รับรองให้ เป็นผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานได้นะครับ หากมีการเรียกคืนหรือแจ้งให้ยุติการ ใช้ผู้ได้รับหนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานต้องดำเนินการส่งคืนหนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ถ้ามีการเรียกคืนจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่รับอนุญาตหรือแจ้งให้ยุติการใช้หนังสือรับรองจะต้องคืน หนังสือรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานให้แก่หน่วยงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานในพื้นที่หรือศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่รับอนุญาตที่ผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานไปใช้บริการนั้นนะครับ แปด จะปฏิบัติตามกฎหมายหลักเกณฑ์และเงื่อนไขต่างๆที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกำหนด ที่จะ มีกำหนดและหรือแก้ไขเพิ่มเติมในภายภาคหน้าด้วย ก็คือถ้ามีกฎหมายเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขต่างๆที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกำหนดขึ้นมา ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ จะแก้ไขเพิ่มเติมก็คือจะปฏิบัติตามกฎหมายในอนาคตนะครับ ข้อที่เก้า หากหนังสือรับรองชำรุดสูญหายกรมพัฒนาฝีมืองานจะไม่ออกหนังสือรับรองใหม่ ให้แต่จะดำเนินการออกใบแทนรับรอง ถ้าหนังสือรับรองผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาติชำรุดหรือสูญหายกรมพัฒนาฝีมืองานหรือหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตจากกรมพัฒนาฝีมืองานก็คือศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาติที่ได้รับการรับรอง จะไม่ออกหนังสือ ฉบับเดิมให้นะครับจะเป็นการออกใบใหม่ให้โดยออกเป็นใบแทนนะครับเขาเรียกว่าใบแทน หนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาติแทนต้นฉบับจริง เนื่องจากใบจริงเนี่ยจะออกได้แค่ครั้งเดียวถ้าสูญหายหรือชำรุดถ้าต้องการขอใหม่จะออกเป็นใบแทนนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่สิบคำรับรองนี้ยุติลงเมื่อข้าพเจ้าแจ้งต่อกรมพัฒนาฝีมืองานเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อขอยุติการใช้หนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองาน ทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้รับข้างต้นและเมื่อข้าพเจ้าส่งมอบหนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานที่ได้รับคืนต่อกรมพัฒนาฝีมืองานแล้ว ทั้งนี้มิได้ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความรับผิดชอบในการละเมิดคำรับรองอันล่วงมาแล้ว ความหมายก็คือคำรับรองนี้ยุติเมื่อข้าพเจ้าแจ้งต่อกรมพัฒนาฝีมืองานเป็นลายลักษณ์อักษรหรือหน่วยงานศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมืองานที่รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วนะครับก็คือเป็นการยุติขอใช้หนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานทั้งหมดที่ข้าพเจ้า ได้รับข้างต้น ก็คือตาม หนึ่งถึงเก้า ข้อที่ผ่านมานะครับ และเมื่อส่งมอบหนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานที่ได้รับคืนต่อกรมพัฒนาฝีมืองานหรือหน่วยงานศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมืองานที่ได้รับอนุญาตแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมิได้ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความรับผิดชอบในการละเมิดคำรับรองอันล่วงมาแล้ว ก็คือ ข้อ หนึ่งถึงเก้า ถ้ามีข้อร้องเรียนต่างๆเข้ามาไม่เกี่ยวข้องกันนะครับก็เป็นการส่งคืนหนังสือรับรอง ให้แก่กรมพัฒนาฝีมืองานหรือหน่วยงานที่รับอนุญาตเท่านั้นเองนะครับ ข้าพเจ้าขอมอบคำรับรองนี้ไว้แก่กรมพัฒนาฝีมืองานจึงเลยลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานตรงนี้ผู้ให้คำรับรองก็คือผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานด้านล่างเป็น ตัวบรรจงนะครับด้านบนก็เป็นลายมือชื่อ อันนี้ก็จะเป็นคำรับรองผู้ได้รับ หนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาติทุกคนที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานต้องลง ลายมือชื่อเก็บไว้เป็นประวัติตามแบบฟอร์ม F S D D สี่สิบเก้า เก็บไว้ทุกคนนะครับที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองานแห่งชาติส่วนคนที่ไม่ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมืองาน ไม่ต้องรวบรวมเอกสารฉบับนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ